อ่าตอนนี้ เราจะมาเข้าสู่เรื่องโครงสร้างที่มี internal hinge เป็นส่วนประกอบ ในวิชากลศาสตร์วิศวกรรมก็ให้เป็นลักษณะเป็นคานแล้วกันนะครับ ตรงแดงๆเนี่ยคือ internal hinge นะครับ ถ้าดูจากรูปโจทย์ตัวนี้อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ถ้าไม่มี internal hinge ตัวนี้เขาเรียกเป็นคานต่อเนื่องครับ มีเสาอยู่สองช่วง มีคานอยู่สองช่วง ชื่อเฉพาะเรียกว่า continuous beam ถ้ามี internal hinge นะคานตัวนี้จะเป็นคานแบบยากหรือคาน indeterminate เราจะไม่สามารถหาแรงปฏิกิริยาที่ฐานรองรับได้ครบทั้งหมด หรือบางครั้งอาจจะหาไม่ได้แม้แต่ตัวเดียว แต่ถ้ามี internal hinge มาช่วย มาเสริมมาช่วย นะครับ จะกลายเป็นโครงสร้างแบบง่าย เป็น determinate เดี๋ยวเขาจะครูโครงสร้างเขาจะมาสอนเรื่องพวกนี้ละเอียดอีกทีหนึ่ง เราจะสามารถหาแรงปฏิกิริยาที่ฐานรองรับได้ทั้งหมด เดี๋ยวดูแล้วกันว่า internal hinge จะทำให้เราหา ค่าแรงปฏิกิริยาที่ฐานรองรับที่จุด A จุด B จุด C ได้จริงๆไหมนะครับ internal hinge ถ้าเราแยกก็จะเกิดการหักล้างกัน นะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นที่จุด D ก็จะเป็น dx dy นะครับ ถ้ามี internal hinge หนึ่งจุดแบบนี้ แสดงว่าชิ้นส่วนของคานของเราจะแยกได้กี่ชิ้นครับ ตอบได้ไหมเอ่ย สองชิ้นคือชิ้นนี้ ใช่ไหมครับ แล้วก็ชิ้นนี้สองชิ้น นะทดสอบพวกเราก็เอาแค่หนึ่งอันเดียวพอแล้วครับ internal hinge แยกให้ถูกกันแล้วกัน นะครับ อ่าเริ่มต้น อ่าเริ่มต้นทำอะไร ก็เขียน free body ให้ถูกก่อน ตรงนี้จากการบรรยายของโจทย์แล้วมองเพ่งๆตั้งนิดนึงจะเป็นแบบล้อเลื่อนนะครับ อ่าตรงนี้เป็นแบบล้อเลื่อนนะครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็น เอ วาย เอ วาย ที่จุด B เป็นแบบ hinge นะครับ นะเป็นแบบ hinge อ่าเพราะถ้าเป็นแบบ hinge ต้องสองแรงครับ คือ บี เอ็กซ์ กับ บี วาย อ่าส่วนที่จุด C เป็นล้อเลื่อนเหมือนกันแต่เขียนกลมๆอันนี้เขียนสามเหลี่ยมแล้วมีลูกล้อนะครับ ก็หนึ่งแรง อ่า นี่แหละครับสีเขียวๆพวกนี้ ประมาณสี่ค่า คือสิ่งที่โจทย์ต้องการให้เราตอบให้ได้ว่าแรงปฏิกิริยาที่ฐานรองรับของคานต่อเนื่องตัวนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อย่างที่บอกไปอ่ะถ้ามี internal hinge เนี่ยหมดสิทธิ์ข้อนี้ ต้องไปรอเรียนในวิชาพวกวิเคราะห์โครงสร้าง ถึงจะหาได้นะครับ แต่ถ้าเป็น internal hinge มาช่วยเดี๋ยวจะหาได้ทั้งหมดเลย นะครับเพราะฉะนั้นอ่านที่โจทย์ชนิดหนึ่ง นะครับ รับน้ำหนักกระทำภายนอกมีจุดต่อยึดหมุนภายในที่จุด D ก็คือ internal hinge ตัวนี้นะครับ ให้หาแรงปฏิกิริยาที่ฐานรองรับแบบล้อเลื่อนที่จุด A เราเขียน free body แล้วก็คือ เอ วาย ที่จุด C ล้อเลื่อนเหมือนกันครับก็คือ ซี วาย แต่แบบยึดหมุนหรือแบบหมุดที่จุด B นะครับก็จะเป็นหา บี เอ็กซ์ กับ บี วาย นี่คือสี่คำตอบที่เราต้องการในการคำนวณในตัวอย่างนี้นะครับ แรงปฏิกิริยาที่ฐานรองรับให้ตอบเป็นกิโลนิวตันนะครับ เริ่มต้น เราเอารูปโจทย์ตัวนี้เป็น free body ทั้งระบบไปเลย คือยังไม่มีการแยกร่าง เราเขียนตัวไม่ทราบค่าลงไปที่ฐานรองรับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อมา เราสร้าง free body ระบบย่อยขึ้นมา คือจะเกิดการแยกร่างนะครับถ้าถามว่าแยกตรงไหนก็คือแยกตรง internal hinge หรือ hinge ภายในที่จุด D นั่นเอง แยกให้เรียบร้อย แล้วก็นะผมพยายามเขียน โครงมาจะได้ไวขึ้นนะครับผมก็แค่เติมตรงแรงปฏิกิริยาลงไป อันนี้ก็ เอ วาย อันนี้ก็ บี วาย นะครับ ตรงนี้ บี เอ็กซ์ นะครับ อ่าตอนนี้เอาจุด C ก่อนล้อเลื่อนเหมือนกันนี่ นะครับก็เป็น ซี วาย ตรงที่จุด D ที่จุด D นะครับ ที่จุด D ก็ต้องเป็น ดี เอ็กซ์ กับ D อะไรครับ ดี วาย อ่า ดี เอ็กซ์ อ่าถ้าชิ้นนี้ไปทางนี้ชิ้นนี้ก็ต้องมาทางขวา ดี เอ็กซ์ ต่อมา ดี วาย คือตรงนี้ครับ อ่า เขียนตรงนี้แล้วกัน อ่า ดี วาย ถ้าตรงนี้ขึ้นชิ้นนี้ต้องไปไงครับ ต้องลงนะครับชิ้นนี้ต้องลง ตรงนี้ก็ได้ค่อยนี้อ่ะบนก็ได้ล่างก็ได้เหมือนกัน เขียนชัดๆนะสีเหลืองมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อ่า เนี่ยพร้อมแล้วทั้งระบบระบบย่อยเขียนเสร็จหมดแล้วถ้าเทลเมนต์เป็นใช้สมดุลเป็นก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร อ่าตอนนี้ เรามี internal hinge อยู่หนึ่งจุด เราแยกไปได้กี่เราแยกได้กี่ member หรือกี่ชิ้นส่วนนะครับ สองชิ้นส่วน สองชิ้นส่วนที่ว่าเนี่ย ชิ้นไหนเป็นชิ้นใจดีครับ ชิ้นบนหรือชิ้นล่าง ชิ้นล่างคือชิ้น ดี ซี มันจะมีชิ้นใจดีหนึ่งชิ้นเสมอครับโลกมนุษย์จะไม่โหดร้าย นะครับคำว่าชิ้นใจดีหมายความว่าไง เรามองมองเดี๋ยวเราคำนวณเนี่ยเราจะได้คำตอบตรงนี้หมดเลยเข้าใจไหมครับ ส่วนชิ้นใจร้ายคือชิ้นนี้ครับตัวไม่ทราบค่ามันมีตั้งห้าตัวนะครับเขียวสามเหลืองสอง เพราะนั้นจะจิ้มจะหมุนจุดไหนไม่มีทางได้คำตอบครบหรอกครับ อ่าเพราะฉะนั้นชิ้นใจดีของเราไม่ใช่ชิ้นนี้ชิ้นเล็กๆจะใจดีเงี้ยไม่ใช่ไง ไอ้นี่ใหญ่ๆใจร้ายไม่ใช่ บางทีใหญ่ๆอาจจะใจดีก็ได้ นะครับเล็กๆอาจจะใจร้ายก็ได้อ่าแต่นี้ใจร้ายใจดีพยายามมองนะคำว่าใจดีในมุมมองของผู้สอนก็คือเลือกมันมาก่อนแล้วเดี๋ยวจะหาคำตอบได้แล้วเดี๋ยวพอหามันได้ เราก็จะไปเชื่อมชิ้นตรงนี้อีกได้ใช่ไหมเท่านั้นเองหลักคิดมีแค่นี้นี่แหละประมาณนี้ อ่าเริ่ม เจอชิ้นใจดีแล้วนะ ระหว่างจุด D กับจุด C ถ้าเลือกจุดหมุนเนี่ย โดยใช้เซนส์ใช้หลักนิดๆเนี่ยควรเลือกจุด D หรือ C ครับ ควรเลือกจุด D ครับจุด C ก็ได้ครับไม่ผิดหรอกครับ แต่ที่เลือกจุด D เพราะเราถือว่าไม่รู้ถึงกี่ตัวครับสีเหลืองตัวนี้ครับสองตัวเพราะนั้นเอามันดีกว่าเข้าใจไหมครับพยายามเลือกจุดหมุนที่แรงไม่ทราบค่าเนี่ยมาทิ่มเยอะๆนะครับแต่จุด C ไม่ผิดหรอกครับที่ตอบมานะครับอ่าแต่ทีนี้ขอใช้จุด D อ่าอ่าคราวนี้ขอใช้ทวนเป็นบวกมั่ง ให้ตัวแปรติดบวก ถ้าเอานิ้วจิ้มที่จุด D มองที่ชิ้นใจดี ดี ซี นะครับ อ่า แสดงว่าจะหา C อะไรครับ
ซี วาย
ซี วาย ซี วาย ทำท่าหมุนก่อน คูณเท่าไหร่ครับ สามบวกหนึ่ง
สี่
คูณสี่ ทวนเป็นบวกนะครับวันนี้ ต่อมาเลขหนึ่งแรงครับ คือแรงเจ็ด เจ็ดตัวเนี้ย ต้องแตก เป็นแกน y กับแกนอะไรครับแกน x แต่ที่หมุนได้เป็นแกน y หรือแกน x ครับ ที่หมุนรอบจุด D ได้แกน y หรือแกน x ครับ แกน y แกน x หมุนได้ไหมครับมันทิ่มเข้าใจไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นเราจะแตกเจ็ดเข้าสู่แกน y แกน y ตรงเนี้ยผมไม่เขียนนะมันลบเข้าใจเดียวพอนะอ่าพอแตกเข้าสู่แกน y ทำท่าหมุนมันหมุนตามหรือหมุนทวนครับ หมุนตามนะครับอ่า นะ อ่าหมุนตามหรือหมุนทวนไล่ดีๆนะครับ อ่าตอนนี้ อ่าตัวนี้นะครับเจ็ด เจ็ดตัวนี้เราจะเราเอาทวนมันบวกถูกต้องไหมครับอ่าตามต้องเป็นอะไร ลบ เจ็ดตัวนี้ ทำให้ดิ่งดิ่ง คอหรือสาย สายหกสิบ ไซน์หกสิบแล้ว คูณระยะถึงจุด D กี่เมตรครับหนึ่งเมตร เท่ากับศูนย์อย่างก็มีแค่นี้นะครับเวียนว่ายตายเกิดไปเรื่อยๆย้ายตัวแปรติดบวก เจ็ดไซน์ หกสิบคูณหนึ่งย้ายสี่มาหาร ไปกดเครื่องเลขดู จะได้ หนึ่งจุดห้าสอง กิโลนิวตัน คำตอบติดบวก ซี วาย สมมุติถูก เอา ซี วาย ไปใส่ในรูปครับ ใส่ในรูปทั้งระบบย่อยและ ทั้งระบบด้านบนได้เลยจำไปใส่แล้ว มันจะค่อยงอกมาเรื่อยๆครับสิ่งที่ต้องการหา ใส่ที่ทั้งระบบด้วย ระบบย่อยชิ้น ดี ซี ด้วย อ่า ได้ไปแล้วหนึ่งคำตอบ โอเคนะครับ ต่อมาไม่ต้องเทคแล้ว ต่อมาเราเหลือ ดี เอ็กซ์ กับ ดี วาย ดูที่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะ ชิ้นนี้ห้ามมอง ชิ้นนี้ยังไม่ให้มอง เดี๋ยวงงอีกอ้าว ถ้าอยากจะหา ดี วาย เหลืองๆจางๆตัวเนี้ย ซิกมาอะไร เออก็แค่นี้แหละ ถ้าถึงขั้นตอนน่าเบื่อแล้วเข้าใจแต่ว่าใช้ได้นะ นะเบื่อจังว่าเมื่อไหร่จะเสร็จสักทีคุณทำเป็นนะเนี่ยอะไรเงี้ยนะ ซิกมา เอฟ วาย เท่ากับศูนย์ขึ้นเป็นบวก อ่า จะหา ดี วาย อ่า ดี วาย บวกกับ ซี วาย คือหนึ่งจุดเท่าไหร่ ห้าสอง อ่า ลบ เจ็ด ไซน์ถูกต้องไหมครับอ่า เจ็ดไซน์ หกสิบ เท่ากับศูนย์นำได้นำมาเลยนะครับแล้วเงยหน้ามาดูคำตอบกัน นะครับ dy เท่ากับ นะครับตัวแปรติดบวกนี่ลบ หนึ่งจุดห้าสอง บวกเจ็ดไซน์หกสิบ นะครับ ได้เท่ากับ สี่จุดห้าสี่ ครับ กิโลนิวตัน คำตอบติดบวก dy สมมุติถูกครับ ขึ้นครับ เอา dy ตัวนี้นะครับ ไปใส่ในรูปเลยก็ได้นะครับ ได้ สี่จุดห้าสี่ กิโลนิวตัน แต่พอใส่รูปนี้เสร็จแล้ว มีค่าเท่ากับข้างบนไหมครับ อ่า dy ตัวนี้ก็ สี่จุดห้าสี่ ตัวนี้ครับ dy ถ้าดูจากชิ้นนี้ ชิ้นใจดีของเราเนี่ยยังไม่รู้ D อะไรครับ ดี เอ็กซ์ จัดการเลย อันนี้อันนี้อันนี้ทันไหมอ่ะตรงนี้ฝั่งนี้ทันป่ะ ทันนะไปต่อนะอ่า ต่อมาหา ดี เอ็กซ์ อาจารย์ขอไปฝั่งขวานะครับ อ่าก็ใช้ sigma เอฟ เอ็กซ์ ยังชิ้นเดิมอยู่นะครับชิ้นใจดี sigma เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับศูนย์ ฝั่งขวาคือ ดี เอ็กซ์ อ่าคือ ดี เอ็กซ์ นะครับ ดี เอ็กซ์ ไปทางขวา อ่า ใครที่ไปแกน x ได้ แรงเจ็ด cos ถูกต้องไหมครับ ใช่เปล่าอ่า เจ็ด cos ลงมา จะไปลบ เจ็ด cos หกสิบเข้า cos ครับ เนี่ย เท่ากับศูนย์ แกน x มีแค่นี้ครับของชิ้นใจดี ดี สี่ ดี เอ็กซ์ นะจะเท่ากับ เจ็ด cos หกสิบครับ ไปกดเครื่องเลขดูนะครับพวกเรา จะได้ สามจุดห้า กิโลนิวตัน ออกมา สามจุดห้า กิโลนิวตันตัวนี้เนี่ย มันจะไปทางขวามือ เพราะคำตอบมันถูก เอา สามจุดห้า กิโลนิวตันตัวนี้อ่าอาจจะไปใส่ในรูปเลย แล้วถ้าใส่ตรงนี้ต้องใส่ตรงนี้ด้วย เพราะมันหักล้างกันครับตรงตำแหน่ง internal hinge อ่า ถ้าดูตามนี้ สิ้นสุดการคำนวณที่ชิ้น ดี ซี มันยังเหลือคำตอบอีกสามตัวนี้ถูกต้องไหมครับ แต่เราได้อาศัย ดี เอ็กซ์ กับ ดี วาย ตัวนี้เนี่ย เพื่อมาเชื่อมตรงชิ้นชิ้นใจร้ายแล้ว เรารู้ตรงนี้แล้วถูกต้องไหมครับ จากที่เมื่อก่อนไม่รู้ห้าตัวเขียวสามเหลืองสองประมาณนี้นะ ตอนนี้รู้ไอ้สองตัวนี้เสร็จแล้วเหลืออีกสองตัวสามตัวที่เหลือนี้ ในที่นี้จะขอใช้ระบบย่อยเหมือนเดิมก่อน แต่ไปใช้ที่นะชิ้น เอ บี ดี แล้วกันชื่อชิ้นนี้ ชิ้นเนี้ย ชิ้นใจร้าย เอ บี ดี นะครับ อพอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ take moment อ่า take moment เราเลือกมาเลยสักหนึ่งจุดจุดใดก็ได้ จะจุด B ก็ได้จุด A ก็ได้ ใจจริงจะจุด B นะเนี่ยแต่จะจะลองเป็นจุด A บ้างเพื่อเพื่อบอกว่า roller ก็ take ได้เข้าใจป่ะ ตอนสอบอยากทำอะไรทำไปเถอะ ไอ้ไปทางถูกกันแล้วกันนะครับแต่ทำให้มีหลักวิศวกรรมมากที่สุดนะครับจะใช้ชิ้นนี้นะครับ จะใช้ชิ้นนี้คำนวณ นะครับแต่เราจะ take moment ที่จุด A แล้วกัน ที่จุด A ก็ซิกมา M ที่จุด A เท่ากับศูนย์อ่าจะขอใช้ตัวแปรติดบวกทวนเป็นบวก เราจะยังไงก็สุดแท้แล้วแต่เรา ถ้าเอาจุด A เป็นจุดหมุนเนี่ย แรงที่หมุนรอบจุด A ไม่ได้มีกี่แรงตอบอาจารย์ได้ไหมของชิ้นเนี้ย A B D นับเด้มีกี่แรงที่อยู่ที่ทิมจุด A อะ A Y B X ด้วยไหม แล้วอะไรด้วย B X ถือว่าด้วยนะ B เนี่ยอยู่แนวเนี้ยมีอะไรอีก D X เนี่ย ใช่ป่ะสามอันเนี้ยที่ทิมถือว่าทิมเพราะนั้นไม่มีสิทธิ์หมุนอ่า ถ้าเอาจุด A เป็นจุดหมุนเนี่ยแสดงว่าจะเอา B อะไร B Y อ่ะ B Y B Y คูณระยะเท่าไหร่ถึงถึงที่นิ้วจิ้ม คูณแปด อารมณ์การหมุน อ่ะประมาณนี้ ทวนเป็นบวกนะ อ่า ที่เหลือเหลืออีกกี่แรงตอบได้ไหม เหลือสิบหกเหลือหกแล้วก็ ดี วาย ใช่ไหมครับ ทำท่าหมุนก่อนไอ้พวกแก๊งเนี้ยพวกแรงลงเนี่ยหมุนตามหมดเลยจริงไหมฮะเพราะนั้นเป็นลบทั้งหมดเพราะเราบอกว่าทวนเป็นบวก เอา ดี วาย ก่อน สี่จุด ห้าสี่ สี่จุดห้าสี่ คูณเท่าไหร่รวมเลขดีๆถึงจุด A คูณระยะเท่าไหร่ครับหมดเนี่ย สิบสี่ นะครับสิบสี่ อารมณ์การหมุนจะเป็นแบบนี้ นะครับ อ่าแล้วขยับเข้าไปลบหก หกคูณเท่าไหร่ครับคูณสิบไหมครับ ลบสิบหกคูณเท่าไหร่ครับ คูณสี่ เท่ากับศูนย์อ่าเท่ากับศูนย์ ตัวแปรติดบวกอยู่เฉยๆ นะครับ ย้ายข้างให้เป็น ติดบวกแน่นอนพอย้ายกลับมาเป็นบวกหมดเลย อย่าลืมมาแปดมาหารนะ อ่า พอหารแล้วจะได้ ยี่สิบสามจุดสี่ห้า กิโลนิวตัน นะครับ บี วาย คำตอบติดบวกครับ สมมุติไว้ขึ้นถูกแล้วครับ เอา บี วาย ไปใส่ในรูปเลยครับ ยี่สิบสามจุดสี่ห้า อ่ะ ใส่ระบบย่อยด้วย ใส่ทั้งระบบด้วยครับ จุดหมายปลายทางคือต้องการ ที่รูปข้างบนทั้งระบบนี่แหละครับ ตอนนี้เหลือแค่ บี เอ็กซ์ กับ A อะไรครับ เอ วาย ใช้สมดุลที่เหลือเลย เอา เอ วาย ก่อน ใช้ระบบย่อยหมดเลยนะครับ ก็ซิกมา เอฟ วาย เท่ากับศูนย์ขึ้นเป็นบวก ดูที่รูปนี้ ก็จะมี เอ วาย เป็นแรงขึ้น นะครับบวกกับ ยี่สิบสามจุดสี่ห้า อันนี้คือ บี วาย เป็นแรงขึ้น นะครับ ลบสิบหก แรงลงลบอะไรครับ ลบหกลบอะไรครับ สี่จุดห้าสี่ เท่ากับศูนย์ นะครับหลังนั้นก็ให้ย้ายข้าง นะครับ ตัวแปรติดบวกอยู่เฉยๆนะครับอันนี้ก็ลบ ยี่สิบสามจุดสี่ห้า บวก สิบหก บวก หก บวก สี่จุด ห้าสี่ จะได้ สามจุดศูนย์เก้า กิโลนิวตัน รู้สึกจะสมมุติเก่งหมดเลยนะครับค่าติดบวก เอ วาย ได้ สามจุดศูนย์เก้า ครับขึ้นเป็นบวกถูกแล้ว อ่าใส่ที่ระบบย่อยและข้างบนทั้งระบบไปเลย เอ วาย นะครับตอนนี้เหลือแค่ B อะไรครับ บี เอ็กซ์ อ่าอยู่ตรงนี้ครับ บี เอ็กซ์ ตรง B เป็นหิง อ่า แกน x เลย ใช้สมดุลที่เหลือแกน x นะขวาเป็นบวกแล้วกัน นะครับ อ่าก็จะมีแค่ บี เอ็กซ์ ที่อยากรู้ อ่าที่อยากรู้ มีใครแกน x อีก บี เอ็กซ์ แล้วก็ ดี เอ็กซ์ นะครับก็ลบด้วย สามจุดห้าศูนย์ อ่าอันนี้คือ ดี เอ็กซ์ เท่ากับศูนย์ บี เอ็กซ์ เท่ากับ สามจุดห้าศูนย์ ไปทางขวาถูกแล้วครับสมมุติถูกมาเลยพอตัวแปรติดบวก บี เอ็กซ์ ของเราก็ สามจุดห้าศูนย์ ถ้าใส่ที่ทั้งระบบด้านบนด้วยก็ครบแล้วครับ สามจุดห้าศูนย์ อ่ะ ถ้าดูตามนี้ ในการคำนวณของเราเนี่ย เป็นยังไงเอ่ย เราได้คำตอบครบทั้งหมดแล้วครับ ใช่ไหมครับ แต่เราใช้ นะครับที่ ระบบย่อยทั้งสองรูปเลยถูกต้องไหมครับ จะพอตอบผมได้ไหมเอ่ย ถ้าเกิดเราทำชิ้นใจดีเสร็จ แล้วเราไม่ทำชิ้นนี้ เรากลับไปทำที่ทั้งระบบได้ไหมครับได้นะครับเข้าใจไหมครับอ่า อ่าตรงเนี้ย ถ้าไม่เอาตรงขั้นตอนนี้เลย นะครับ ให้ไปลอง หัดทำที่รูป free body ทั้งระบบเนี่ยครับไปรับคำท้าพวกนี้สิครับ เอาแค่ ซี วาย ไปเขียนน่ะถูกต้องไหมครับ อ่า แล้วก็ ใช้หาสามัญเนี่ยได้ไหมไปลองดู ฝากไว้ด้วยนะครับให้ไปลองทำดู อ่าตอนนี้ ตรวจคำตอบอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเก็บนะไม่เลยนะอีกอีกตัวอย่างหนึ่ง ให้ลองตรวจคำตอบครับ นะครับให้ลองตรวจคำตอบ วิธีการก็คือ อ่าเดี๋ยวจะเปิดโอกาสให้ลองฝึก สักนิดหนึ่ง คือเอาคำตอบเนี่ยมาใส่ให้หมดใส่หมดแล้วครับ ตรวจคำตอบเนี่ยนะครับ ให้ตรวจจาก free body ทั้งระบบ ให้เลือกจุดหมุนมาหนึ่งจุด ที่ยังไม่เคยถูกใช้งาน นะครับอ่า จะเอาจุดไหนก็ได้ หรือจะเอาจุดใช้งานก็ได้ นะครับเอาเลือกสักหนึ่งจุดอ่า ในที่นี้ จะเลือกให้ที่จุด B ก็แล้วกันใช่ไหมครับอ่า ซิกมา M ที่จุด B เท่ากับศูนย์ตามเป็นบวก อ่า ลองนี้จิ้มที่จุด B แล้วลองตรวจคำตอบโชว์สิ ว่าจะลงศูนย์ไหม ทำเป็นไหมเอ่ย นะทำเป็นไหมเอ่ย อ่าจะลองไหมไปลองก็นั่งรอความตายไปนะ อ่าตอนนี้ นะก็ลองดูนะ จุด A ก็อย่าไปจุด A จุด A ก็ได้นะจุด A ใช้ไปแล้วนี่หว่าเออไม่ไม่ควรใช้ จุดใดที่ใช้เทคเว้นไปแล้วไม่ควรใช้ พยายามเลือกจุดที่ยังไม่ถูกใช้ อ่าในที่จะเลือกจุด B แล้วกันนะ อ่าเอาตามเป็นบวกไม่ต้องเอาแรงรู้หมดแล้วลุยเลย สามจุดศูนย์เก้า คูณเท่าไหร่ คูณแปดอ่าคูณแปด นะครับเอาตามเอาตามเข็มให้หมดก่อน อ่า อันนี้หมุนทวนเข็ม อ่าต่อมาตามเข็ม บวกด้วยหก หกคูณเท่าไหร่ คูณสองอันนี้จิ้มจุด B นะ บวกด้วยหกคูณสอง นะต่อมาแรงเจ็ด บวกด้วยเจ็ด สายหรือคอสที่จะหมุนเนี่ย สาย หกสิบ คูณระยะเท่าไหร่ สี่ห้าหก อ่ะ นี่คือตามเข็ม เหลือกี่แรงที่หมุนได้ตอบจารย์ได้ไหม เหลือกี่แรงที่หมุนรอบจุด B เหลือแรงสิบหกกับ C อะไรครับ ซี วาย สิบหกตัวนี้ตามหรือทวนครับ ลบสิบหก คูณสี่ ส่วน ซี วาย ก็หมุนทวน ลบ หนึ่งจุดห้าสอง คูณเท่าไหร่ครับถึงจุด B คูณสิบ ถ้าไม่ผิด ไม่โชคร้าย จะต้องตอบศูนย์นะครับ อ่าโอเค ไปลอง take moment
อาจารย์คะเจ็ดไฟล์มันเป็นเจ็ดเมตรไหมอ่ะไม่ใช่หนึ่งเมตร
เออ
เพราะว่ามันรวมระหว่าง
เออเดี๋ยวก่อน เออใช่เอาเก่งมากขอบคุณมากนะมันอยู่ตรงนี้นะต้องเอาสองบวกสี่แล้วบวกอะไรอีกอันหนึ่ง บวกหนึ่งใช่ไหมครับอ่าเพราะนั้นให้แก้เป็นเลขอะไรนะครับ เลขเจ็ดอ่ะขอบคุณมากอ่า เก่งมาก เป็นเจ็ดนะครับก็ลองไปกดดู อ่ามันจะได้ราวๆศูนย์นะครับจะได้ราวๆศูนย์นะครับ นิดๆหน่อยๆก็ไปดูนะครับขอบพระคุณมาก ต่อมา ถ้าจะ take moment อย่างเดียวเนี่ย นะครับ เนี่ยโอเคแล้ว หรืออาจจะแถมรวมแกน x แกน y ด้วย แต่แกน x แกน y โดยส่วนใหญ่ก็จะลงศูนย์ อ่า ถ้าอย่างแกน x อ่าหลักนิยมเลยขวาเป็นบวก นะครับ แกน x ก็จะมีแรงอะไรบ้างอ่ะ มี บี เอ็กซ์ กับเจ็ด cos ใช่ไหมครับอ่า บี เอ็กซ์ ของเราก็คือ สามจุด ห้า ที่มันมองไม่เห็นสองรูปเนาะเดี๋ยวก่อน อ่า สามจุดห้า อ่า สามจุดห้าเป็นไงเนาะ อ่า แล้วก็ลบ ด้วยเจ็ด cos หกสิบ เนี่ยไปกดจะต้องได้ประมาณศูนย์ อ่ะรวมแรงแกน x ก็ศูนย์รวมโมเมนต์ที่จุดใดๆในที่นี้คือจุด B นะ ก็ต้องได้ศูนย์ ลองรวมแรงแกน y มั่ง นะ รวมแรงแกน y ซิกมา fy เท่ากับศูนย์ นะครับ ซิกมา fy เท่ากับศูนย์ก็ดูแกน y มีกี่แรงลองนับแกน y โชว์ปิดท้ายหน่อยดิ แกน y มีกี่แรง หนึ่งสองสามสี่ห้า หกแรงอ่ะเอาแรงขึ้นก่อน นะครับหลักนิยมเลยขึ้นเป็นบวก นะครับขึ้นเป็นบวก ก็จะมี สามจุดศูนย์เก้า นะครับ บวกกับแรงปฏิกิริยาตัวนี้ บี วาย ยี่สิบสามจุดสี่ห้า นะครับ แล้วก็บวกกับ ซี วาย หนึ่งจุดห้าสอง ลบด้วยแรงลงครับสิบหก ลบหก นะครับ แล้วก็ลบด้วยเจ็ด cos หรือ sin ครับตอนนี้มันดิ่งแกน y sin หกสิบ นะครับไปลองดู น่าจะประมาณศูนย์ นะครับแต่ตัวชี้ชัด คือโมเมนต์ที่จุดใดๆจะต้องลงศูนย์นะครับ ถ้าเราเช็ค โมเมนต์ที่จุดใดๆลงศูนย์นะครับหรืออาจจะรวมแรงแกน x แกน y ด้วยเนี่ยแล้วลงศูนย์นะแต่ว่าข้อนี้ถูกแน่นอน นะครับจะตรวจสอบคำตอบหรือไม่ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของคนทำ ถ้ามั่นใจว่าถูกก็ไม่ต้องตรวจ ถ้าอยากจะป้องกันตนเองโดยเฉพาะการสอบก็อาจจะเพิ่มเติมตรงการตรวจคำตอบไปเพื่อตัวท่านเองนะครับไปจัดการดูแลนะครับฝึกตัวยงตัวอย่างเพิ่มเติมเยอะๆหน่อยนะครับ นี่คือโครงสร้างที่มี Internal Hinge เป็นส่วนประกอบนะครับเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่ควรทำได้นะครับใช้แค่สมการสมดุลเข้าไปจัดการเท่านั้นเอง โครงสร้างแบบยากก็กลายเป็นโครงสร้างแบบ determinate ได้เหมือนกัน